งมาต่อยนะคะกลุ่ม
อืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
มีสี่คนสามคนแล้วนะคะแล้วก็มา เจนะคะมาดูบ้านเรือนนะบ้านเรือนเราก็อยู่
จะมาตัดต้นยาง
วันนี้นะคะเรา
ทางนี้ ก็จะเป็นทางย่าหนิง
มาทำอะไรเนาะ
แล้วก็ทุกคนก็จะมาถ่าย
สถานที่แห่ง
ย่าหนิงอัน
ย่าหนิง
นี้นะคะ
นี้คืออะไรเหรอคะ
มีสระน้ำนะคะ
อันนี้เหรอ
เที่ยววน
คือเถียงแต่ก่อนก็
โอ้โห
ภูอะไรเนาะอันนี้เขาเรียกภูอะไร
ไอ้แม่มาต่อยก็จะถามนะคะว่าอันนี้คืออะไร
ภูตากมองเนาะทางนู้นเป็นภูตากมอง
ภูตากมอง
ภูตากมองนะคะโอ้
โซนภูตากมอง
จ้าส่วนภูตากมอง
มองไปก็เห็นแต่สวนยางไม่เห็นภู
จ้าภูข้างบนภูนู่นไปทางนู้นจะเป็นภูตากมอง
<laughs> ว่าจะไปเที่ยว ว่าจะเที่ยวภูเห็นแต่สวนยาง เดี๋ยวก็เห็นนะคะแต่ก็ตอนนี้ก็มาดูทำเลกันก่อน
อ่า ใช่ทำเลที่ย่าหนิงจะวางแผนคือกำลังคิดนะคะ
ค่ะ
คือกำลังคิดว่าถ้าเรา มีโชคมีลาภเนาะเพราะว่าเรามีโชคมีลาภก็มาสองงวดสามงวดแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เรายัง เราก็จะต้องได้นำหา องค์เชิญองค์ที่จะมาเป็น ผู้รักสมรักษาเราเนาะองค์ที่เราจะ
ค่ะ
เรียนองค์เชิญมาทำตั้งสำนัก ก็อยากจะทำสำนักให้มันเป็น
ค่ะ
รูปเป็นร่างเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ที่ยึดเหนี่ยว
เวลาเรามาทำ คำนวณหวยหรืออะไรก็ให้มัน เด่นชัดขึ้นมา ก่อนเนาะขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เลยมา
ตอนนี้ก็มาดูสถานที่ตั้งก่อน
ดูสถานที่ว่า บริเวณแถวสวนยางเรานี้มันจะเหมาะหรือเปล่า นะคะ
ค่ะ
ก็เลยชวน
ก่อนที่จะอัญเชิญท่านมา
เพื่อนๆ ใช่ก่อนที่จะอัญเชิญท่านมา
ที่สำนัก มาอยู่ที่สำนักเรา
มาถึงที่สำนักเรา ก่อน เราจะอัญเชิญมาเราก็ต้องไปปรึกษากับหลวง พ่ออาจารย์ก่อน
ที่เราเคารพนับถือ
ใช่ที่เคารพนับถือให้คำแนะนำกับเรา
ค่ะ
ให้คำแนะนำกับเราว่าเราจะ ก่อนที่เราจะตั้งสำนักเราจะ
ต้องทำยังไงบ้างทำพิธีอะไร
เราจะทำยังไงทำพิธียังไงใช่ เราก็ยังไม่รู้เนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้แต่เราก็มาทางด้านนี้แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ชอบมาทางด้านนี้แล้ว
เราไม่รู้เราก็ต้องหาผู้รู้
ใช่เราไม่รู้เราก็ต้องหาผู้รู้ เพราะว่าด้านนี้การที่เรามาทำหวยนี้เราก็ มาถูกทางของเราแล้ว แต่ก่อน เราก็ เล่นไปธรรมดา
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ อิงคำนวณอะไรใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันก็ถูกของเรามาอยู่มีถูกมีผิดบ้างแต่ทีนี้เรามาถูกเยอะกว่าผิดแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมาทำสำนักเพื่อว่า เป็นแนวทางให้กับ FC เนาะ
ค่ะ
เล่นกันไปแนวทางนะคะ แนวทาง แล้วก็จะ เราก็ค่ะจะคิดว่าเราจะมาดูสถานที่
มาดูสถานที่ อืม อืม
ว่ามันสมควรตรงไหน เหมาะสมตรงไหนค่ะเราก็ต้องมา ดูภูมิเจ้าที่ด้วยเด้
ค่ะ
ที่เราอยู่สถาน
ใช่
สถานที่นี้ก็อยู่ใกล้ภูอะไรนะคะจำไม่ได้
ที่นี้ ภูตากมองล้อมรอบภูตากมอง
ค่ะ
ทางนู้นจะเป็นภูตากมองเนาะ
ทางด้านทิศอะไรจากมอง
ทิศ ตะวัน ทิศเหนือปะ
เหนือ
ทิศเหนือ
ค่ะ
ภูตากมอง
แล้วก็มาทิศใต้
ทิศใต้นู่นก็จะเป็นภูหลวง
อ๋อภูหลวงอยู่ทางทิศใต้
แล้วก็ทิศตะวันออกนี่ก็เป็นภูไม้หาว
ภูไม่ห่าว
ไม้หาว
ต่อภูตักมอง
ทางนี้ก็มีภู
ใช่ทิศตะวันตกก็ลงมานี่ก็เป็นภูกระโลน
ภูกระโล้นภูเหล็ก
อ๋อ
ภูกระโลนภูเหล็กไฟ
ไฟ
อ่า
แล้วเพราะบ้านเรามันก็ล้อมรอบด้วยภูเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ภูมิเจ้าที่ ภูมิเจ้าที่ของเราก็มีทุกภูมิมีทุกภูเขา
ค่ะ
ที่เราจะได้สัมผัสที่เราบาอะไรจะได้อัญเชิญมา
อืม
เราก็อัญเชิญมาภูมิเจ้าที่
แม้แต่ที่เรายืนอยู่นี้ก็มีภูมิเจ้าที่
บริเวณบ้านเรา มีภูมิเจ้าที่
ค่ะ
เราก็จะต้องได้สัมผัสได้อัญเชิญมาถ้าขอให้งวดนี้ เนาะขอให้งวดนี้
ค่ะ
ของไอ้ย่าหนิงที่ปล่อยไปขอให้เข้าเต็มๆนะคะ
สามตัวตรงตรง
3 ตัว2ตัวตรงตรงเต็มๆนะคะแล้ว FC ก็จะมีโชคแล้วถ้าความฝันที่จะ ได้ตั้ง
สร้างที่อยู่ให้
สร้างที่อยู่ได้ตั้งอัญเชิญท่านมาได้ตั้งสำนักก็
อัญเชิญท่านมา
รอลุ้นกันนะคะเราก็คิดว่าสาธุสาธุนะคะขอให้ มีโชคมีลาภด้วยกันและขอให้ย่าหนิงได้ตั้งสำนักนะคะสาธุนะคะค่ะกับภูมิเจ้าที่สถานที่แห่งนี้ถ้าเป็นไปได้ ก็จะ ขออธิษฐานก่อนเนาะมาดูก่อนแล้วอธิษฐานแล้วก็ต้องมีการจุดธูป มีการจุดธูปมีการอะไรที่จะต้องให้เพื่อนรับทราบด้วย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าที่สถานที่รับทราบแล้วว่าไม่อำนวยให้เราหรือยังไงก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงโชคอีกเนาะ
ค่ะ
ดวงโชคของเราอีกค่ะถ้าไม่ได้จุดนี้คือไม่ให้แล้วเราก็ไปหาจุดอื่นถ้าไปหาจุดอื่นถ้าจุดอื่นเหมือนกับมีพระอาจารย์องค์หนึ่งนะที่เราให้ย่าหนิงฟังถ้าสมมุติว่าเราได้สิ่งของเป็นอะไรก็ตามมาอยู่กับเราถ้าเรามีกินมีใช้อยู่สบายสิ่งนั้นก็จะ
ค่ะ
ดีขังเก็บไว้กับตัวเราเลยถ้าสมมุติว่าเราได้มาเป็นสิ่งของจะเป็นพระหรือว่าจะเป็นของมงคลอะไรก็ตามเอามาถ้าเรายังลำบากยากเข็นอยู่ทิ้งไปเลยเพิ่นว่า
อันไหนดีก็บูชา
ยายหนิงก็บอกยายหนิงก็บอก
ใช่
องค์ปู่ว่า ถ้า นี่แหละจุดนี้แหละที่อยากจะให้ไอ้ตั้งสำนักให้อยู่แต่ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจให้เข้าฝัน
ใช่ จุดนี้เนาะ ใช่ใช่ใช่
อืม ให้เข้าฝัน
อีกอย่างหนึ่งยายหนิงต้องมาจุดธูปบอก
ค่ะ
ต้องมีธูปด้วยต้องมีจุดธูปมาเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมาขอจุดธูป
บอกเพิ่นก็บอกกล่าวก่อนเนาะ
บอกเพื่อนเพราะว่ากะบอกกล่าวเอาตอนเย็นตอนนี้ก็บอกอยู่ว่า เพื่อนก็รับทราบแล้วแหละถ้าสมมุติว่า นี่เพื่อนก็อยู่ตรงนี้
ต้นแดง
อยู่ต้นแดง
อ๋อไหนนะคะต้นแดง
ตรงป่านะ
เป็นต้นแดงนั้นเป็น ภูมิเจ้าที่ที่รักษาตั้งแต่ปู่ตั้งแต่ปู่ตั้งแต่รุ่นไหนต้นไหนแล้ว
ค่ะ
เป็นบรรพบุรุษ เป็นภูมิของบรรพบุรุษอยู่ต้นนี้
ค่ะ
ส่วนลูกหลานก็
บ้านเราเรียกว่า
นับ
ตาแหก
ผีตาแหก
อ๋อ
แล้วทีนี้ไอ้ ลูกหลานก็นับถือมาเรื่อยๆเช่นรุ่นพ่อพ่อก็จากไปพ่อก็บอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะนี่ภูมิเจ้าที่ของบรรพบุรุษเราตั้งแต่พ่อมาพ่อก็บอกเป็นช่วงเป็นช่วงมา
ค่ะ
เป็นตาแหกนะบ้าน
แล้วก็มี ใช่แล้วก็มีของเราอยู่แล้ว และตาแหกของเรานี้จะ แต่ก่อนนะพอสมมุติว่าฝนจะตกข้าวอย่างนี้เต็มนา ฝนจะตก เกี่ยวข้าวเต็มนาโอ้ยยกอธิษฐานทันทีเจ้าตาแหกเอ้ยเดี๋ยวฝนตกห้ามเข้าเขาน้อยเด้อเจ้าตาแหกเอ้ยพอปัดไปมืดตึ๊บมาคว้าไปออกหมดเลยแจ้งเลยแหมโอ้ยถึงว่า
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ
ใช่ตาแห่นี้น่ะศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เนี่ยเพื่อนก็มาดูแลเราด้วยให้ตัวดีหนึ่ง
ใช่
สามตัวตรง
ใช่
และล่าสุดตาแหกอ่ะ
มาขอ
มาต่อยไปสอบ ที่ร้อยเอ็ดยายก็ เอื้อนใส่ว่าเขาเรียกนะ
ไล่ก็ใช่แล้วเอิ้นใส่ตาแห่ให้หลาน
มาต่อยไปสอบให้ได้เด้อมาต่อยก็ได้
ได้เด้อ
บ้านเราเรียกว่าครอบตาแหก
ครอบ
ชอบตาแหก
บอกกล่าวเพิ่นนะ
ครอบเพื่อน
ใช่อันนี้ก็มี นี่แหละคือที่เวลามาตรงนี้ก็ เวลาไปอะไรอะไรหรืออะไรอะไรก็
ต้องมาบอกเพื่อน
ต้องบอกเพื่อนทุกครั้ง บางทีเราก็ลืมไปแต่เพื่อนก็ ไม่ถือสาลูกหลานเด้ปล่อยไปแต่เรารู้บางทีเราก็รู้อยู่ว่า ของที่เรามองไม่เห็นแต่ว่า บางทีรู้ว่ามีการช่วยเราได้หลายอย่าง เราก็เลยนับถือสิ่งที่มองไม่เห็น
ทีนี้เพื่อนตากฝนมานานทีนี้เราจะอัญเชิญเพื่อนมาเข้าร่มเนาะ
ใช่แล้วเราจะอัญเชิญเพื่อนมาเข้าร่มทำหอนี่ให้เพื่อนนะคะโอเคนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตาแหกเพิ่นได้